สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมและในวันนี้อยู่ในเกม Minecraft นะครับครับผมวันนี้เราทำวันนี้ก็จะมาสอนทุกคนเนี่ยทำในส่วนของการใช้คำสั่ง execute นะครับผมในแบบเวอร์ชันเดิมนะครับผมซึ่งก็หลายๆคนเนี่ยตั้งแต่อัปเดตมาเนี่ยก็จะมีหลายๆคนเนาะที่ยังรู้สึกว่าตัวเองยังไม่พร้อมกับการใช้คำสั่งเดิมไม่ใช่คำสั่งใหม่เลยเนาะซึ่งโครงสร้างมันปรับมาเนี่ยค่อนข้างยากเลยทีเดียว แต่ว่าทุกคนเนี่ยสามารถทำได้แล้วก็สามารถเข้าใจมันได้ง่าย ๆนะครับ แต่ว่ามันก็ต้องใช้เวลาแหละเนาะบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบว่างที่ทำคำสั่ง execute ขนาดนั้น และในวันนี้ผมครับก็จะมาสอนทุกคนเนี่ยใช้คำสั่ง execute ในแบบเดิมนะครับผมโอเคผมก็ก่อนที่จะไปรับชมเนี่ยก็ฝากทุกคนผมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งผมด้วยเนาะเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอเคมาเมื่อพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับผมว่าคำสั่ง execute แบบเดิมเนี่ยเราจะสามารถทำยังไงให้เราสามารถกลับนำมาใช้ได้โอเค เรามาดูกันก่อนสำหรับคำสั่ง execute เนี่ยในโครงสร้างเดิมผมเราจะใช้กันง่ายๆแบบนี้เลยเนาะก็จะเป็น execute @p แบบนี้ไปเลยนะครับผมเราไม่ต้องเป็นต้องระบุ target ให้มันวุ่นวายนะครับแต่พอเป็นในเวอร์ชันใหม่เนี่ยมันจะให้เราระบุ target ให้มันละเอียดขึ้นอะไรประมาณนั้นเนาะซึ่งวิธีการแก้เนี่ยมันไม่ได้ยากอะไรเลยขั้นตอนแรกให้เราเข้ามาที่ตรงนี้ผมกดออกเกมไปก่อนเลย ให้เรากลับไปที่หน้าแรกของเกมเลยเนาะจากนั้นเนี่ยมันจะอยู่ที่ขั้นตอนการสร้าง map นะครับก็เราจะกด create new world สมมุติว่า map ที่คนทำเนี่ยมันเผลอเอาไปแล้ว อันนี้จะไม่สามารถทำได้นะครับ ต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนเนาะแล้วผมจะกดเข้ามาที่ create new world จากนั้นเนี่ยก็ปรับเป็นอันนี้โหมดแล้วแต่เราจะทำแต่ผมขออนุญาตปรับเป็น creative แล้วกันเนาะจากนั้นเนี่ยให้เราเลื่อนลงมาผม เราจะเจอคำว่า experiment นะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวฟีเจอร์ต่างๆ ที่อยู่ในการพัฒนาครับผมซึ่งจะไม่สามารถปิดมันได้เมื่อทำการสร้างโลกแล้วนะครับผมในนี้เขียนบอกไว้ชัดเจนเลยอ่ะถามว่าตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าเราไม่เปิดอ่ะมันก็จะสามารถไม่จำเป็นต้องใช้ execute ในโครงสร้างใหม่ได้ผมแต่ว่าส่วนมากเนี่ยทุกคนจะเปิดกันเนาะโดยจุดที่ทุกคนจะเปิดกันเนี่ยก็จะมีในส่วนของตัว Holiday Creature Feature ครับผมแล้วก็ Upcoming Creature Feature ไอ้สองตัวนี้เนี่ยแหละจะเป็นในส่วนของคำสั่งในรูปแบบโครงสร้างใหม่นะครับ ซึ่งมันมีวิธีการที่เราจะปิดง่ายๆเลยเพียงแค่เราไม่เปิด 2 ตัวนี้ครับผมนี่2ตัวนี้เนาะ Upcoming Creature Feature แล้วก็ Holiday Creature Feature นะครับผมส่วนโหมดอื่นๆเนี่ยเราสามารถกดเปิดได้เลยนะครับผมแต่ว่ายกเว้น 2 ตัวนี้เนาะแล้วกด Create World ไปเลยจากนั้นเนี่ยเราก็รอสักครู่นะผมซึ่งวิธีนี้จะเป็นวิธีที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถใช้ในส่วนของตัวคำสั่ง execute ในเวอร์ชันเก่าได้นะครับสำหรับใครที่ยังแบบรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองยังไม่พร้อมแบบคิดถึงเวอร์ชันใหม่เลยเวอร์ชันใหม่เนี่ยยากเกินไปสำหรับผมตอนเนี้ยก็สามารถทำได้ครับนี่เมื่อเรากลับเข้ามาเนี่ยเราก็ลองพิมพ์ผมว่า execute นี่เราก็จะได้ในส่วนของตัวโครงสร้างเก่าแล้วนะครับผมสามารถใช้ใน 1.19 ได้นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้เลยเนาะซึ่งผมชอบคำสั่งเวอร์ชันเก่ามากกว่าเพราะว่ามันจะมีในส่วนของตัว detect ด้วยนะครับผม นี่ ก็ถ้าเป็นโครงสร้างใหม่ตอนนี้ผมยังไม่รู้ครับผมว่า detect เนี่ยมันใช้ยังไงเนาะแต่ตอนเนี้ยผมชอบมันเก่ามากกว่ามันมีตัว detect เนาะซึ่ง detect เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการที่เราจะตรวจสอบว่าเฮ้ยเราอยู่บนบล็อกนั้นจริงหรือเปล่าไม่จริงก็ไม่ขึ้นรันคำสั่งแค่นั้นเองเห็นไหมแต่ว่าในโครงสร้างใหม่เนี่ยอาจจะอยู่ในคำสั่ง if นะครับ ก็ที่ผมคิดนะสำหรับ detect เนี่ยก็จะน่าจะแตกเป็น if else นะครับผม ก็น่าจะประมาณนั้นเลยเนาะ โอเค นั่นแหละ โอเคมาผมค่อนข้างคิดถึงเวอร์ชันนี้รอนุกันถ้าไม่ใช่ก็ไม่รันแต่ถ้าเกิดใช่ก็รัน แบบนี้นั่นเอง โอเคผมสำหรับคลิปในวันนี้ก็จบกันไปแล้วผมหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะหลังจากที่ผมห่างหายกันไปนานเลยเนี่ยก็มีหลายๆคนเนี่ยก็ ขอนั่นขอนี่เข้ามาเนาะซึ่งผมก็คิดไว้แล้วแหละว่า คอนเทนต์ Minecraft เนี่ยผมอาจจะไม่ได้ทำอีกแล้วเนาะ ก็ขอโทษทุกคนด้วยกันแต่ว่าผมจะเปลี่ยนแนวไปเรื่อยๆนะครับผมอันนี้ไม่ต้องห่วงเนาะ ถามว่าเอ้าพี่ ก็เติบโตมาจาก Minecraft นี่ทำไมพี่ต้องยกเลิกด้วยล่ะก็อย่างแรกเลยผมแบบเป็นคนที่แคสเกมไม่ค่อยเก่งนะต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าแต่ว่าผมก็จะพยายามฝึกฝนมาเรื่อยๆนะครับผมถึงแม้ว่าผมจะดูกระจอกบ้างหรืออะไรบ้างแต่ว่าผมก็พยายามทำมาเรื่อยๆเนาะ แล้วก็ในส่วนของถ้าเกิดว่าผมยกเลิกทำ Minecraft เดี๋ยวผมจะไปทำเกมทุกเกมเลยที่ผมอยากทำเนาะ สำหรับ Minecraft เนี่ยมันอาจจะหมดยุคละสำหรับ command เนาะเพราะว่าส่วนมากเนี่ยจะไปพึ่งในส่วนของตัว add-on กันละไม่ได้แบบมาพึ่งในส่วนของตัว command block กันสักเท่าไหร่นะครับดังนั้นก็ อาจจะจบยุคกันแล้วล่ะแล้วผมก็คิดว่าคลิปที่ผมทำมา100 กว่าคลิปเนี่ยผมคิดว่า ตัว command เนี่ยผมน่าจะสอนแบบค่อนข้างละเอียดแล้วก็สอนไว้หมดแล้วเนาะดังนั้นน่ะผมเลยคิดว่าคอนเทนต์สำหรับ Minecraft Command อาจจะจบเพียง เท่านี้นะครับผมก็ อาจจะเป็นเรื่องที่น่าเศร้าแต่ก็นั่นแหละไม่เป็นไรเนาะก็ผมก็พยายามทำเรื่อยๆแล้วกันนะสำหรับคอนเทนต์ Command Block นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวผมจะคิดสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆเลยเนาะอันนี้ก็ไม่ต้องห่วงนะครับผม ถึงจะเลิกทำแต่ก็ยังทำอยู่นั่นเอง โอเคผมสำหรับวันนี้ก็จบกันมาแล้วขอบคุณทุกคนมากนะที่ติดตามรับชมจนจบผมถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งผมด้วยนะครับโอเคผมแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ